สวัสดีค่ะ เข้ามากันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงว่าชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินชัดเจนกดหนึ่งกันเข้ามาหน่อยเร็ว วันนี้จะบอกว่าจะสอนเทคนิคแบบเห็นโจทย์แล้วตอบได้เลย แบบนับหนึ่ง สอง สามต้องตอบ เห็นกันไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนแล้วเห็นภาพป้อนชัดกดหนึ่งกันเข้ามาค่ะ กดหนึ่งมาเลยแม่ มาเลยลูก อ่ะหนึ่ง วันนี้เสียงดีไหมวันนี้เสียงดีไหมพอดีว่าวันนี้มีผู้ช่วย พี่ไบรท์ ไอ เซ ไฮ นะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีการติดตั้งไลฟ์สดต่างๆนะคะ ตามไปที่เพจนางได้นะคะ นางกู้ชีวิตดิฉันนะคะ เสียงชัดเจน โอ๊ยตายแล้ว โอเค โอเค ดีใจ อ่ะสำหรับคนที่เข้ามาวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณดูไลฟ์ป้อนจนจบเนี่ย คุณทำข้อสอบ structure หรือว่าข้อสอบ part grammar ได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ คือแบบไม่ต้องกังวลกังวลอะไรใดๆทั้งนั้นเลย ก็คือเห็นแล้วตอบได้เลย ส่วนที่ใครกังวลมากว่าแบบโอ้โห grammar ก็ไม่รอดไม่ตั้งใจเรียนมาอะไรเงี้ย ก็มาเรียนในคอร์สป้อนได้นะคะ ในคอร์สตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็คือจริงๆมัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม แต่ถ้าคุณดูไลฟ์สดนี้ คุณแชร์โพสต์ป้อน คุณจะได้ลดเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ อ่ะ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 แต่ยังไม่พอนะคะ เพราะว่านอกจากนั้นนะ คือมันมีโปรโมชั่นคือจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เข้ากลุ่มได้เลยด้วยนะแก คือคุณสามารถเข้ากลุ่มได้เลยจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วคุณก็เข้ากลุ่มไปเรียนเลย แล้วก็พอมีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทยอยผ่อนป้อนนะคะ ในเมื่อไม่มีใครช่วยเราเราก็ช่วยตัวเรากันเองนะคะ ป้อนก็อยากให้ทุกคนสอบผ่านมีอนาคตที่มั่นคงนะคะ อ่ะ วันนี้แม่บอกแล้ว ป้อนบอกแล้ว ตอนนี้เริ่มเป็นแม่ของทุกคนแล้วนะคะ ทุกคนทักมาไม่เรียกครูป้อนเรียกว่าแม่แล้วนะคะ เราจะมาทำข้อสอบชุดนี้กันโว้ยแก เป็นข้อสอบ tense ที่ดิฉันจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือดิฉันนะคะ ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แบบเออมีคำถามให้ มีข้อสอบให้ทุก part มีเฉลยให้อย่างละเอียดอะไรใดๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้แค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้เราจะตะลุยข้อสอบชุดนี้กัน เป็นข้อสอบ tense นั่นเองนะคะ แต่กำลังสงสัยว่าทำไมถึงเข้า Facebook Live ของตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถดูคอมเมนต์คนอื่นได้ อ่ะ พิมพ์กันเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็อยากในโปรโมชั่นกดไลค์ กดแชร์ ได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วยังไม่พอ คุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณเข้ากลุ่มเรียนได้เลยนะคะ เรียนได้แบบเรียนได้เลยอ่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนเห็นป้อนกับข้อสอบแล้วใช่ไหม เรามาดูกันดีกว่า ข้อแรกเนี่ย โจทย์พูดว่า here อะไรไม่รู้ my lost ring here อะไรไม่รู้ my lost ring แสดงว่า บอกแล้วเห็นโจทย์แล้วตอบไปเลยอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่เราเห็นคำว่า my lost ring ได้ใช่ไหม my lost ring เนี่ยเป็นกลุ่มก้อนของคำเขาเรียกว่าคำนามนะคะ เป็นของคำนามใช่ไหม ซึ่งในโจทย์ลักษณะเนี้ย มันไม่ได้บอกเลย มันไม่ได้มีคำ keyword อะไรใด ๆ ที่จะบอกเราเลยว่า เฮ้ย tense เนี้ยฉันเป็น tense ไหน แต่เนื่องจากว่าเราเห็นกลุ่มข้างหลังมันเป็นกลุ่มคำนามแล้วมันเป็นเอกพจน์ด้วยใช่ปะแสดงว่าถ้าเราจะหา choice เราก็หา choice ที่มันเป็นเอกพจน์เลย ถ้าไหนเป็นพหูพจน์ตัดทิ้งไปเลยฮะ ถ้าไหนเป็นพหูพจน์ก็คือตัดทิ้งไปเลยนะฮะ แป๊บนึงนะทุกคน ป้อนขอเคลียร์กับหน้าเพจตัวเองก่อน คือตอนนี้ดูเพจตัวเองไม่ได้ เลยจะไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะ อยากเห็นคอมเมนต์ทุกคนไปด้วย รอแป๊บ รอแป๊บ ระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะคะ ได้โปรโมชั่น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วยังมีโปรโมชั่นอีกช่วยคนนะคะ ก็คือถ้าคุณอยากสอบผ่าน คุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอ คุณเข้ากลุ่มได้เลย อ่ะ ดูโจทย์ข้อนี้กันแล้วใช่ไหม แต่ป้อนเนี่ยยังไม่เห็นหน้าไลฟ์ตัวเองเลยอะต้องทำยังไง โจทย์ข้อนี้ป้อนบอกแล้วในเมื่อมันไม่ได้ให้อะไรเรามาใน keyword เราเห็นแค่คำว่า my lost ring แสดงว่าสิ่งที่เราต้องตามหามันอะคือเป็นเอกพจน์ถูกไหม เพราะ my lost my lost ring ring มี มีแค่แบบเนี้ย ring เฉยๆ R I N G เฉยๆอ่ะอ่ะดังนั้นตอบอะไรคะ มี choice ให้เลือก A คือ is B คือ am C คือ are และ C คือ be ตอบอะไร ตอบอะไร ตอบอะไรกัน ทุกคนเห็นหน้าป้อนเลื่อนไหมยัง อ่า มีคนตอบกันมาแล้วนะคะว่า is นะ คนอื่นล่ะ คุณมโนรสนะคะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ คุณมโนรสบอกว่า is จ้า คนอื่นล่ะจ๊ะ กรณีนี้นะ โจทย์คือ here's my lost ring ถูกไหม แสดงว่าบอกแล้ว Ring ในที่เนี้ย my lost ring คือกลุ่มของคำนามจ้า แล้วคือ my lost ring หลัง my เนี่ยมักจะเป็นคำนามเสมอทุกคนจำไว้ หลังเขาเรียกว่า pronoun เนาะ ก็คือจะเป็นคำนามเสมอ ซึ่ง ring เนี่ยมี ring เฉยๆเลยไม่มี s es แสดงว่าเราตัดพหูพจน์ทิ้งได้เลย อะไรเป็นพหูพจน์บ้าง are ตัดทิ้งจ้ะ be เฉยๆก็ตัดทิ้งจ้ะ อยู่ดีมา be อะไรล่ะ will be อย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้า be มาลอยๆแบบนี้ไม่ได้ เราไม่รักมัน เราจะไม่ตอบมันนะฮะ ก็จะเหลือแค่ choice คือ is กับ am ใช่ไหม ซึ่ง I ใช้คู่กับ am ถูกปะซึ่งเมื่อกี้โจทย์ไม่ใช่ I ตัดทิ้ง คำตอบคือ is ค่ะ คุณนินนี่ถูกต้อง คุณประวิทย์ถูกต้องค่ะ อ่ะ ไปกันที่ข้อ สอง กันเลยดีกว่า อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเอาโปรโมชั่นนะคะ จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คอร์สที่ปูพื้นฐานปรับพื้นฐานให้ใหม่ทั้งหมด มีข้อมีหนังสือให้ด้วยนะ ก็เหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีโปรโมชั่นจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เข้ากลุ่มเรียนได้เลยได้หนังสือทุกอย่าง แบบคนจ่ายเต็มเลย แต่ว่าคุณแค่ผ่อนได้ ก็จะเลิศเลิศอ่ะ ยังไง ตอบกันเข้ามายังคะสำหรับข้อที่สองค่ะ ยะลา อะไรไม่รู้ a province in the south ตอบกันเข้ามายัง ยะลา อะไรไม่รู้ a province in the south นี่คือเน็ตป้อนช้าหรือเน็ตทุกคนช้าเอ่ย ยะลา อะไรไม่รู้ a province in the south มันไม่เลื่อนให้เหรอคะ แบบนะคะ อ๋อ มันไม่เลื่อนให้ ก็ว่าทำไมทุกคนยังอยู่ข้อเดิม โอเค โอเค อ่ะ มาไม่มา อุ๊ย น่ากลัวมาก เอาใหม่ มาไม่มา โอเค ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวป้อนมาใหม่ คือตอนนี้ไอตัววิดีโอ capture มีปัญหา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา แป๊บนึงนะคะ